สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของอาจารย์ทุกท่านครับพามาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อในจัดจ้านมากเห็นไหมครับเนื้อในนี่นะ จัดมากๆเลยครับต้องมีมวลสารนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ถ้ามีการฝนหรือสึกไปอย่างนี้เราก็จะเห็นเนื้อในอย่างชัดเจนนี่ไหมครับปรากฏมวลสาร นี่เม็ดซุ้มกอ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ สภาพนั้น โอเคสวยเห็นไหมครับ นี่ให้ดูขอบข้างทีละด้าน ชัดๆเลยเนาะพี่น้องครับนี่ครับเม็ดซุ้มกอ นี่ครับลักษณะ ขอบข้าง มือต้องจับดีๆนะเดี๋ยวหล่นแปะแล้วก็ลงยุ่งเลย นี่ครับ ขอบข้าง สวยไหมครับขอบข้าง นี่เรามาดูด้านหลัง หลังก็จะเป็นลักษณะหลังที่ธรรมชาติมากก็คือพอปาดปุ๊บมันก็จะมีลักษณะของการปริการแยกนะตรงนี้ ปาดลักษณะบางอย่างกดปาดบางนี้แล้วก็กดลงนี้แล้วก็กดมันก็จะทำให้ตรงนี้ลักษณะนี้เป็นคลื่นการเวลาผ่านไปมันก็จะแบบ เป็นเพเยอออกไปเป็นอย่างนี้นะครับแต่เนื้อในยังไงก็ต้องหนึกนุ่มนะครับเดี๋ยวเราขยายดูเนื้อในกันเห็นไหมนี่ เนื้อในยังไงก็ต้องหนึกนุ่มมีมวลสารเห็นไหมครับ นี่พระซุ้มกอ พระซุ้มกอ เนี่ยเนื้อในต้องหนึกต้องนุ่มเห็นไหมครับ ต้องหนึกต้องนุ่มต้องมีมวลสาร โอ้โหดูมุมนี้นะฮะนี่ฮะ ดูเนื้อมุมนี้นี่ครับ นี่ครับนี่เนื้อในเป็นไงฮะนี่ครับนี่นะเนื้อใน นี่ครับโอ้โหมุมนี้สวยเนาะพี่น้องเนาะเนื้อหามวลสาร หนึกนุ่มแต่แกร่งนะครับแต่แกร่งนะครับ นี่ครับหนึกนุ่มแต่แกร่งมาก นี่นะครับ โอ้โหสวยงาม สวยงามได้ใจนะฮะ ใครสนใจก็จัดไปนะครับจัดไปนะครับใครชอบ ความชอบความศรัทธานั้นไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ใครชอบใครศรัทธาใครอยากได้ก็จัดไป นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่ครับเนื้อในเป็นไงฮะเห็นไหมครับดูเนื้อตรงนี้จัดไหมครับ สวยมาก นี่สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ครับผม